สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนรูบิกนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปไปมาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็น เจ็ดคูณเจ็ด beginner นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า part นะครับ คาดว่าจะมี ห้า part นะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากเราสอนทั้งหมดใน beginner ของการเล่นแบบ ดับเบิลยู ซี เอ นะครับ ไม่รวมปิดตาทั้งหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โลกของ เอ่อขั้นตอนที่ค่อนข้าง advance ขึ้นมานะครับ แต่วันนี้เรามาเรียนรู้กับ เจ็ดคูณเจ็ด ก่อนนะครับ เจ็ดคูณเจ็ด เนี่ยก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่เนาะ เป็น ที ๆ เลย ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยผมจะสอน beginner อย่างเดียวนะครับ รวมถึง skill ที่ผ่านมาผมก็สอนแค่ beginner แต่ว่าในอนาคต <laughs> ในอนาคตนะครับ ก็จะมีเอ่อ advance แหละ เพราะว่าผมกำลังค่อยๆจำอยู่นะครับ ยังได้ไม่เยอะ ก็คงเดี๋ยวได้มาสอนกันนะครับ ทีนี้ เจ็ดคูณเจ็ด เนี่ย ตอนครั้งแรกก็คือทำเหมือนอย่างอื่นเลย คือทำ center นะครับ center สร้างชิ้น edge แล้วก็ทำ สามคูณสาม รูบิกที่เป็นเลขคี่นะครับ มีการเอ่อ fix ว่าแต่ละด้านเนี่ยมีสีอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มี parity เนาะ แต่อาจจะมี last edge last two edge อย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค มาดูกันก็วิธีการแรกเนี่ยก็คือการทำ center ผมจะสอนแค่รอบเดียวนะครับ center เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ก่อนเป็น center สองสีแรกนะครับ เนาะ สองสีแรก ซึ่งผมอนุญาตอธิบายก่อนว่าใน beginner เนี้ยเราจะทำเป็น สามคูณสาม ข้างในก่อนนะครับ center สามคูณสาม แล้วก็เป็น ห้าคูณห้า ที่หลังเนาะ วิธีการก็คือให้เราเนี่ยใช้วิธีการเดียวกับ ห้าคูณห้า ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ขอ advance หน่อยก็คือการเริ่มทำให้มันเป็นเม็ดนะครับ เป็นชิ้น เอ่อ แบบนี้เนาะ เนี่ยครับ คือทำให้มันเป็นชิ้นนะครับ ไม่ต้องดูตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เอ่อ อันต่อไปนะครับ นี้นะครับ อ่ะ พยายามทำให้มันเป็น เป็นรูปขึ้นมานะครับ ค่อยๆทำเหมือน ห้าคูณห้า เลยนะครับ ขออนุญาตไม่สอนละเอียดลึกนะครับ แต่ว่าเนี่ย อย่างนี้ก่อนเนาะ อ่ะ เอานี้ออกเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเราจะเห็น เห็นว่ามันได้ สามคูณสาม แล้ว ต่อไปก็คือทำรอบ สามคูณสาม ก็คือ ห้าคูณห้า แต่วิธีการเนี่ยเราจะต้องสร้างชิ้น edge ของมันก่อน ขอบของ center นะครับ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ แบบนี้ก่อนนะครับ คือสร้างมา สาม ชิ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ก็คือขึ้นนะครับ อ่ะ ผมปัดลงเพื่อให้มันเห็นภาพชัดนะครับ เออ หาต่อครับ อ่ะ อย่างเงี้ยครับ แล้วขึ้นปัดลงนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำทีละสามชิ้นนะครับ นะครับ พยายามค่อยๆหา นี่ครับ แล้วขึ้นปัดปัดลงนะครับ อันนี้แบบ beginner เนาะ ก็จะแบบช้านิดนึงนะ อ่ะเพื่อเห็นชัดๆนะครับ เออเป็นแบบนี้เนาะอ่ะขึ้นปัดปัดลง ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเราได้เป็นบวกนะครับ เป็น cross ของ center นี่คือ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ซึ่ง beginner ควรจะเริ่มอย่างนี้นะ อันนี้ beginner จริงๆ ถ้าใครมองแล้วมัน advanced กว่านี้ได้ก็ทำไปเลยนะครับ อันนี้ควรมีพื้นฐาน สี่คูณสี่ ห้าคูณห้า และเคยเล่น หกคูณหก มาแล้วนะครับ จะดีมากนะครับ เอ่อ ต่อไปก็คือการจับคู่เนี่ยครับ จับคู่สองชิ้นแล้วก็ใช้ใส่ไปเลยนะครับ ลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงนะครับ อ่ะ อย่างชิ้นนี้ครับ จับคู่กันเนาะ ชิ้น corner ของ center นะครับ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้น ซ้ายซ้ายลงนะครับ อ่ะ ชิ้นนี้นะครับ กับชิ้นนี้แต่ต้องขึ้นสองครั้งขึ้นสองครั้ง เนี่ยครับ ก็จะได้ center เห็นไหมครับ ได้ center ขึ้นมา เนี่ยครับ ก็คือ beginner ในแบบของผมนะครับ อันอีกอันนึงก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือขึ้นไปเลย นะครับ ขอทำไว้นิดนึงเนาะ นะครับ ก็ค่อยๆเก็บเห็นไหมครับ เก็บให้มันได้ เสร็จแล้วก็มาหาต่อ นะครับ พยายามโฟกัสไปที่ด้านในอย่างเงี้ยก่อนนะครับ เพื่อให้เราเห็นชิ้นส่วนสีเหลืองค่อนข้างชัดเจนเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็ขึ้นไปเก็บนะครับ ให้ได้ center สามคูณสามก่อนเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็มาค่อยๆ มาค่อยๆทำอืม เออ มีไหมเนี่ย อ่ะ ชิ้นนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ค่อยๆเก็บขึ้นปัดเก็บ หาต่อครับ อ่ะ อย่างชิ้นนี้ครับ ขึ้นปัดลงนะครับ พยายามสร้างให้ได้สามชิ้นนี้ครับ แต่ถ้ามีสี่ชิ้นก็เอาขึ้นก็ได้ครับ ไม่ ไม่ผิดนะครับ หาต่อครับ อ่ะ อ่ะ ค่อยๆหานะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เอาขึ้นเก็บเหมือนเดิมนะครับ ได้เหมือนเดิม นะครับ ก็ค่อยๆหาไปนะครับ อาจจะมีเสียงแมวรบกวนนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ให้ได้สามชิ้นแล้วก็ขึ้นเก็บนะครับ เก็บขึ้นไปแล้วก็ทีนี้มาทำ corner ของ center นะครับ ซึ่งวิธีการก็จับคู่เนี่ยครับ เนาะ ลงซ้ายขึ้นขวาขวาลงนะครับ อ่ะ ชิ้นนี้เนาะ กับนี่นะครับ ทำเหมือนเดิมเลย ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงนะครับ ชิ้นต่อไป อ่ะ อยู่นี่นะครับ คือจับคู่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ แล้วก็ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นขวาขวา นะครับ ก็จะได้ center ของมัน อ่ะ อันนี้ไม่ต้องดูนะ มันจะได้เห็นภาพชัดๆอ่ะ อืม โอเค เห็นไหมครับ ก็จะได้เห็นภาพมันชัดๆว่า มันเนี่ย ทำเป็น center สองฝั่งเหมือนเดิม ผมเริ่มจากขาวเหลืองเพื่อให้ทุกคนง่ายนะครับ แต่จริงๆผมไม่ได้เริ่มทำอย่างนั้นหรอก เออ ก็อันนี้เป็นวิธีการที่คิดว่าง่ายที่สุด จริงๆทำแบบนี้ในตรงกลางก็ได้นะครับ ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายลงก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องการให้มันเห็นภาพที่ ที่ที่เยอะขึ้นนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ เดี๋ยวมาดู center อีกสี่ตัวที่เหลือในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ